บ้านโล่งเกินไปขาดความเป็นส่วนตัว เพื่อนบ้านมองเห็นได้ชัดเจน เสี่ยงต่อการบุกรุกจากผู้ไม่หวังดี ทีมช่าง SteelMetal พร้อมรีโนเวทให้บ้านของคุณ สวยขึ้น ทันสมัยขึ้น ปลอดภัยขึ้น และน่าอยู่กว่าเดิม ทีมช่าง SteelMetal ติดตั้งอย่างมืออาชีพ ทำงานเร็ว เรียบร้อย รองรับทุกขนาดพื้นที่ วัสดุคุณภาพสูง แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน และ ห้า ข้อดี ทำไมตะแกรงเหล็กเจาะรูลายกลมจีนถึงได้รับความนิยม หนึ่ง พรางสายตาได้ดี เพิ่มความเป็นส่วนตัวแต่ยังโปร่ง โล่ง สอง ช่วยบังแดดและระบายอากาศได้ดี ทำให้บ้านเย็นขึ้นไม่อับชื้น สาม แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิมง่าย ใช้งานได้ยาวนาน สี่ ดีไซน์สวย โมเดิร์น ลวดลายตะแกรงเหล็กเจาะรูลายกลมจีน ทำให้บ้านของคุณดูหรูหราขึ้น และ ห้า เสริมสร้างความปลอดภัยลดความเสี่ยงจากการปีนป่ายของผู้ไม่หวังดี หากใครอยากรีโนเวทบ้านให้สวยและปลอดภัยขึ้น ติดต่อเรามาได้ที่ ไลน์ แอท SteelMetal เรามีทีมช่างพร้อมให้บริการค่ะ